ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมา ทำเจ้าคีย์บอร์ดตัวเนี้ย พอดีว่าผมอะไปเห็นใน TikTok มาว่าฝรั่งอะเขาชอบ ถอด อ่าตัวเขาเรียก stabilizer ตัวนี้นี่สองตัวนี้ ตัวไหนวะ นี่นี่นี่ เขาชอบเขาถอดมา lube กันแล้ว <coughs> คือ มันทำให้คีย์บอร์ดเงียบลง เนี่ยมันจะทำให้เงียบ เห็นไหมมันดังอยู่ตอนเนี้ยอืม เนี่ยมันดัง ก็เดี๋ยวผมจะถอดมา lube นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนเลยว่า มันต้องใช้อะไรมั่งในการทำ <coughs> เจ้าตัวนี้ เรามาแนะนำอุปกรณ์กัน อย่างแรกเลยมีคัตเตอร์นี่นะคัตเตอร์เอาใบคมๆนะเนี่ยใบสนิมงี้ไม่ต้องเอามานะ แล้วก็ไขควงชุดอย่างนี้ก็ได้ เพราะว่ามันถูกดีเนี่ยเห็นปะมันมีหลายหัว เห็นไหมมันมีหลายหัวมากอันนี้คือคุ้มคุ้มมากๆถ้าซื้อมา ประมาณไม่ถึงร้อยหรอกอันนี้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาท หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ของอะไรไม่รู้อะมาเที่ยวหรืออะไรเนี่ยแหละ เนี่ยมันมีหัวอยู่ตรงนี้นี่ นี่นะ เพราะว่า คีย์บอร์ดของแต่ละคนนะน็อตมันไม่เหมือนกันของบางคนก็เป็น เป็นสี่แฉกของบางคนก็เป็นหกเหลี่ยมอันนี้มันหัวมันน้อยกว่าอันนั้น อืมแต่อันนี้มันพับเก็บได้มันสะดวกตรงนี้แหละ เห็นปะเนี่ยถ้าไม่ใช้มันจะพับเก็บได้ อันนี้หกสิบกว่าบาท แต่ว่าแนะนำแนะนำแบบนี้นี่ แล้วก็ตัวถอด keycap ตัว keycap จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือที่แถมมากับอ่า ของคีย์บอร์ดอะเออมันจะแถมแบบนี้มาซึ่งมัน มันไม่ค่อยดี อันนี้คือซื้อเองจาก Lazada เท่าไหร่วะ ไม่กี่บาทเนี่ยแหละคือมันถอด keycap ได้ฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้ถอดปุ่ม ตัวสวิตช์ข้างในได้อันนี้ อืม แล้วก็ฟองน้ำ ฟองน้ำนี้จากซื้อที่ไหนวะ ดี ไอ วาย เออ ดี ไอ วาย อันนี้ ดี ไอ วาย มันเท่าไหร่สิบกว่าบาท มันมีสามแผ่น อืมก็ประมาณนั้นเนี่ย แล้วก็เทปใส อันนี้เป็นเทปกาวสองหน้านะแบบใสแบบบาง อ่ะ โอเคอย่างแรกเลยเราต้องเอาปุ่มมันมาถอดก่อน มาอย่างแรกเลยก็ถอดปลั๊กก่อน อ่าไหนวะอันนี้หรือเปล่า โอเค ถอดปลั๊กแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ดึง keycap ออกให้หมดเลยตัวนี้ โอเคมาเดี๋ยวขอเวลาถอด keycap แป๊บหนึ่ง มา เราก็แกะสวิตช์กันเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ดูน็อต ส่วนใหญ่น็อตจะอยู่ตรงนี้นี่ นี่ซูมเข้ามา ซูมเข้ามาใกล้ เอากล้องเข้ามาใกล้ จะเห็น จะเห็นน็อตอยู่ นี่ มันจะอยู่ตามเนี่ย เห็นปะ นี่ตรงนี้ นี่ ลองดูดีๆ ถอดให้ครบ แต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนว่า ถ้า ถ้าทำต่อจากขั้นตอนเนี้ยคือ ประกันอะ ถ้ามีประกันอะ ประกันจะหมด อ่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเนี้ยขึ้นคำเตือนเลยว่าประกันมันจะหมด ถ้าทำต่อจากนี้ ถ้าคีย์บอร์ดใครที่ว่าแพงๆอ่ะ แล้วแบบว่า แบบ สามสี่พันเนี่ย แล้วแบบว่า ไม่กล้าทำ ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แนะนำ ถ้าคนไม่เคยทำจะไม่แนะนำ แล้วคีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นเขาเรียก hot swap อ่ะ คือมันสามารถถอดปุ่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องบัดกรี อ่ะ ถ้าใครแบบ คีย์บอร์ดบางคนแบบสี่ห้าพันเงี้ย แล้วอยากทำเงี้ย แต่ว่าทำไม่เป็นเงี้ย ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้ามันพังแล้วมันก็คือพังอ่ะ อืม แป๊บนึงนะ ขอวัดหัวน็อตกัน โอเค มันจะใช้หกเหลี่ยมอย่างนี้นี่ ซูมหน่อย กดซูมหน่อย กด กดตรงหัวน็อตสิ ตรงมือซูมมือซูมสิ มัน มันเป็น เออ มันเล็กอ่ะ มันไม่ใช่หกเหลี่ยม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว จะบอกว่าไงดี มัน มันเป็น มันไม่ใช่หกเหลี่ยมแบบนี้นะ อันนี้ก็คือหกเหลี่ยมนะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้ มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ย มันห้าเหลี่ยมอ่ะ เออ มันเป็นเหมือนรูปดาวอ่ะ อืม ต้องดูดีๆนะ ต้องวัดก่อนนะ วัดดีๆว่า มันใช่ไหม บางอันมันก็หลวมนะ ต้องดูดี อ๋อ โอเค โอเค เป็นหกเหลี่ยมนั่นแหละ พอดีตาผมไม่ดี เป็นหกเหลี่ยม นี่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  มันจะเป็นหกเหลี่ยม เป็นเหมือน เป็น จะบอกว่าไงดีวะ มันเป็นดาวอ่ะ เออ เป็นรูปดาวนั่นแหละ ใช่ใช่ มันเป็นหกเหลี่ยม นะ เก็บหัวนี้ก่อน เตือนอีกรอบนะ ถ้าสมมติของใครมีประกันอ่ะ ถ้าทำต่อจากนี้ประกันจะหลุดแล้วนะ อ่า ก็ขันออก อ่าได้แล้วได้แล้ว นี่ <coughs> อ๋อคือจะบอกหลายอย่างด้วยว่า สาเหตุที่มันดังอ่ะเพราะว่านี่ เวลาเรากลับขึ้นมาอย่างเงี้ยข้างใต้เนี่ย มันโล่งใต้คีย์บอร์ดเนี่ยมันจะโล่งมากแล้วเวลาเคาะดูดิเห็นปะ เห็นปะ เนี่ยเห็นไหมมันโล่งมันจะเป็นมันจะโหวงโหวงอ่ะมันแบบ มันโป่งอ่ะอืม โอเค ก็เอาขึ้นมาค่อยๆดึงขึ้นมานะเดี๋ยวสายมันขาด มันจะมีสายที่ต่อกับแผ่น พี ซี บี มันอยู่ อ่าเนี่ย แผ่นนี้ ต้องดึงออกก่อน อันนี้ดึงก็ได้เนี่ย เห็นปะ อันเนี้ยคือเก็บไว้ก่อน คีย์บอร์ดบางรุ่นอ่ะมัน มันจะมี มันจะใช้ตัว keycap เนี่ยเป็นที่ล็อกถ่ายตรงกลางๆหน่อย มันจะใช้ตรง keycap เนี่ยเป็นที่ล็อก กับแผ่น พี ซี บี ตัวล่างแต่อันเนี้ยมันจะเป็นน็อต มันจะมีน็อตอยู่สองตัว ต้องแกะน็อต ก็ต้องเปลี่ยนหัวไขควงอีก <coughs> ใช้เป็นสี่แฉกตัวเล็กเล็กเล็กสุดเลยมั้ง อ่ะโอเคใช้ได้ตัวนี้ บอกแล้วคุ้มตัวเนี้ย ซื้อหกสิบเจ็ดสิบบาท อย่าลืมมาน็อตเก็บให้ดีอ่ะเดี๋ยวหายหายมาคือหายากน็อตแม่งเล็กมากอ่ะ โอเคอันนี้แหละ คาไว้ก่อน เรายกแผ่น พี ซี บี ขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นคีย์บอร์ดบางรุ่นอ่ะมันจะมีที่ต้องเป็นแบบว่า บัตรกีอ่ะอืมเขาเรียกว่ามันจะบัตรกีติดกับตัว พี ซี บี ไว้ ซึ่งอันเนี้ยอันนั้นมันเป็นตัวเก่าอันนี้มันน่าจะเป็นตัวใหม่ก็น่าจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว แผ่น ซี บี พี ซี บี เนี่ยอย่าให้มันโดนอะไรคือเราแยกเก็บไว้เลยอืม เนี่ย เราแยกเก็บไว้อย่าให้มันโดนอะไรทั้งนั้นอย่าให้มันอะไรมากระแทก โอเคอันนี้เราเอาเก็บไป อ่ะมาที่ตัว เจ้าปัญหาแล้วแหละ ถ้าเป็น Hot Swap อ่ะมันสามารถถอดได้เลยผมก็จะพูดแต่ถึงเรื่องของ Hot Swap ก่อนละกัน อ่ะ คือจริงๆอ่ะผมได้ทำไปนิดนึงละ สำหรับการ lube เจ้า stab อ่ะหรือว่า Stabilizer อ่ะ คือ มันจะมีแง่งแง่งหนึ่ง ซึ่งเราต้องดูดีๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้แล้วกันว่ามันจะต้องถอดมาตัดด้วยเจ้าตัว stabilizer ตัวเนี้ย มันจะมีแง่งที่ต้องตัดตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะว่ามันต้องตัดตรงไหนอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน คือ จะบอกว่าไงดี ซึ่งมันจะต้องใส่อ่าจระบีด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูตัวหนึ่งก็คือ เราจะพูดถึงคีย์บอร์ดของการอ่า Hot Swap ก่อนที่ว่าเป็นตัวใหม่ ตัวใหม่น่าจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว ก็คือถอดปุ่มมาเลย เนี่ยถอดปุ่มได้เลย มันจะดึงขึ้นได้เลย เห็นปะเนี่ย Hot Swap อันเนี้ย มันจะไม่มีขาทองแดง เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้ดู
เธอต้องเอามือปิดไว้ไง
นี่เหรอ
อืม
เนี่ยเห็นปะมันจะไม่มีขาทองแดงเห็นไหม
อืม
เห็นปะเออ เนี่ย อันนี้คือชัดเลย อันเนี้ยจะเป็นแบบที่ไม่ใช่ Hot Swap จะเห็นขาทองแดง เห็นปะมันจะมีขาทองแดงเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือแบบเก่าที่ต้องใช้ตัวบัตรกีซึ่งแม่งจะยุ่งยากโคตรๆเลย โอเค งั้นเราเราจะไม่พูดถึงตัวที่ตัวที่เป็นตัวเก่า เราจะพูดถึงตัวใหม่ อ่ะ ตัวเนี้ยถอดไม่ยาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไขควงน้อยๆไปไหน โอเค ถอดไม่ยากครับตัวนี้ เดี๋ยวนะฮะ เราเก็บหัวที่เราใช้ไว้ทางขวาก่อนอ่ะ ใช้ต่อไปจะใช้เป็นปากแบน ปากแบนหรืออะไรก็ได้ที่มันที่มันเป็นแบนๆอ่ะ อืม นี่จิ้มเข้าไปตรงนี้ จิ้มเข้าไป มันจะยุบลงไป นี่นะ มันจะมีเดือยล็อก มันจะมีเดือยล็อกของมันอยู่ตรงนี้เห็นปะเราก็แค่จิ้มลงไป ปึ๊บ แล้วกดลงไปเลย เห็นปะมันก็จะบุบเข้าไป นี้ แล้วก็ดันลงไป อย่างนี้ ง่ายๆแล้ว เห็นปะคือหลุดออกมาแล้ว อ่ะ จริงๆอ่ะผม ผมลูบมันไปหน่อยหนึ่งแล้วนะ ตัวเนี้ย วิธีถอด ไอ้เจ้าตัวเนี้ยออกมาก็คือบิดอย่างนี้ นี่นะ ดูนะ ผมถ่ายทางตรงนั้น บิดอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วดึงออก เห็นปะ ง่ายๆ การใส่ก็คือ นี่ผมใครวะ การใส่ก็เหมือนเดิมครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็บิด กดให้มันลงร่องมันนะ มันจะดังแป๊ะ เนี่ย เห็นปะ ประมาณนี้ เนี่ยเห็นปะอืมโอเคเดี๋ยวจะมาสอนการตัดข้างในนะครับว่า มันจะมีเรามันจะมีสองแง่งที่ต้องตัด อ่า คือจริงๆผมลูปมันไปหน่อยแล้ว แล้วก็ได้ตัดก่อนหน้านี้มาตั้งตั้งนานละ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิป ก็เดี๋ยวเนี่ย อันนี้คือตัดแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นแบบว่ารูปที่ยังไม่ได้ตัดให้ เห็นปะมันจะเหลือแค่สอง จริงๆมันจะมีสี่ อ่ะ เนี่ยเห็นปะมันจะมีแค่สองขา โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นอ่าเป็น เป็นคลิปไว้ให้ เป็นรูปไว้ให้ว่าเราต้องตัดตัวไหน แล้วก็อันนี้เป็นอุปกรณ์หยอดจาระบีแบบ เขาเรียกว่าอะไร ดี ไอ วาย ก็คือใส่ถุง ถุงน้ำจิ้มอ่ะ แล้วก็ตัดตูดนิดนึง เห็นไหม ตัดตูดไปนิดนึงอ่ะ พอแบบแค่มันเป็นออกเข็มๆเห็นปะ มันจะพุ่งออกมาเป็นเข็มๆเห็นไหม เห็นปะ พอเห็นไหมนี่
เห็น
แล้วก็บีบมันลงไปอย่างนี้เลย เห็นปะ เราใครที่มีที่ทาที่อะไรก็ ก็ทาไปครับ มันก็ มันก็ได้เหมือนกัน เนี่ย บีบไปให้ทั่ว แล้วก็จับมันยัดใส่เข้าไปเหมือนเดิม เนี่ย มันก็อาจจะเลอะบ้างอะไรบ้างครับ ก็ช่างมันนะ ปล่อยมัน ก็ปิดผ้า มีผ้าก็เช็ดเนี่ย เช็ดไป อย่าให้มันเลอะข้างนอกก็พอ มา ทีเนี้ย ถ้าเป็นฝรั่งอ่ะ เขาจะอัดจาระบีตรงนี้ก่อน แล้วค่อยอัดจาระบีที่ปลายเหล็กตัวเนี้ย ตัว L เนี่ย แล้วค่อยเสียบเข้าไป แต่ของผมอาจจะเสียบเข้าไปก่อน อ่ะ เสียบเข้าไปปุ๊บ เหมือนเดิมครับ กดนิดนึง เห็นปะ จะดังแปะ อ่า พอถึงขั้นตอนเนี้ย เราก็ นี่แหละครับ ที่เรา ดี ไอ วาย มาเนี่ย อัดเข้าไปเลย เนี่ย มันจะมีร่องพอดีครับ อัดเข้าไปเลยเห็นปะ อัดเข้าไป กดกดเข้าไป พยายามให้โดนแกนเหล็กตัวกลางครับ เนี่ย ไฟมันไม่ค่อยมีนะ เห็นปะ ถ้าแบบอุปกรณ์ดีๆ มันจะเขาจะใช้เป็นเข็มมาครับ เป็นเหมือนเข็ม แล้วก็ตัด ตัดหัวให้มันไม่คมครับ แล้วก็คอยใช้หยอด ใช้จริงๆใช้จระบีพวกรถทามิยาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มันใช้ได้เหมือนกัน โอเค จริงๆเราก็ต้องทำให้ครบทุกตัวนะ แต่ว่าจริงๆผมทำไว้แล้ว ผมทำไว้นานแล้ว เราต้องใส่จากข้างล่างขึ้นมานะครับ ถ้าเราถ้าเราใส่มันต้องย้อนสอนกันการถอดอะเมื่อกี้เราดันลงไปข้างล่าง อันนี้เราก็ต้องใส่จากข้างล่างขึ้นมา คือใส่อย่างนี้ ไปดันเข้าไป แล้วมันจะเข้าล็อกพอดีเลย แป๊ก เนี่ย แป๊ก เห็นไหม พอดีเป๊ะ ทำงี้ครบทุกตัว หยอดจาระบีครบทุกตัว แต่ถ้าวิธีผมมาคือหยอดจากด้านนี้ จะง่ายกว่า ใช้เป็นครีมเล็กๆครับ คีบตัวบวกเนี่ยข้างในนะ คีบดึงออกมาแล้วก็เอาจาระบีที่เราทำไว้ยัดเข้าไป อ่ะ อันนี้คือ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา เอาฟองน้ำยัดใส่อันนี้กัน เพื่อกัน การ วึงๆของมัน กันการแบบว่าโล่งๆของมันกันแบบเสียงเสียงก้องๆอ่ะ อืม โอเค อ่ะ โอเค ถึงขั้นตอนฟองน้ำแล้วนะครับ อันนี้คือพระเอกของงานเลย ก็คือ ที่ผมไม่ซื้อมาเนี่ย มันหนาใช่ไหม อ่ะ แล้วก็วัดขนาดคีย์บอร์ดของเราว่า มันจะใช้แค่ไหน หนาแค่ไหน ลึกแค่ไหน เพราะคีย์บอร์ดของแต่ละคนนะมันไม่เท่ากัน ผมก็เลย ของผมมันหนา มันใช้แค่ครึ่งเดียวก็พอ ผมก็เลยเอาสีเขียวเนี่ยไปตัดครึ่งมา นี่เห็นไหม เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย อ่า ก็คือ เอาไปตัดครึ่ง อ่ะ แล้วก็มาวัด นี่ อันนี้คือ ที่ผมตัดเสร็จแล้ว เห็นปะ ไอ้ดำๆก็คือเนี่ย อันนี้คือรูใส่น็อต รูใส่น็อตทุกอันเลยนะ นี่เห็นปะ คือผมอะจิกให้มันทะลุขึ้นมา อันนี้คือแล้วแต่คนนะ ความสวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนแบบอาจจะทำสวยกว่านี้ก็ได้ มัน มันไม่ผิดอะ มันทำแบบไหนก็ได้ แต่คืออย่าให้ฟองน้ำมันฟูมากครับ ให้มันแบบพอดีพอดีก็พอ เห็นปะ เนี่ย ให้รูน็อตมันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ ที่อย่าลืมเลยคือสายไฟตัวนี้นี่ นี่ อันนี้คือ อันนึงหมุนก่อน อันนี้คือเอาไว้ต่อกับตัวแผ่น พี ซี บี นะ อย่าลืมนะ มันจะมีน็อตอะไรก็ดันออกมาให้ครบนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเรามาประกอบแผ่น พี ซี บี คืนนะครับ ก็คือ ที่เราถอดมาเนี่ย เดี๋ยวนะ ใส่ใส่ตัวนี้ขึ้นก่อน อ่ะ ที่เราถอดมาเนี่ยก็คือทำตรงนี้นะ อันนี้ทวนนะ นี่คือถอดมาที่ตัด ตัดเดี๋ยวขึ้นรูปไปแล้ว ที่ขึ้นรูปไปแล้วนะครับ ทำทุกตัวนะครับ แต่มันจะมีวิธีลัดคือ ใช้คัตเตอร์ครับ นี่ คัตเตอร์ที่ใบคมๆนิดนึงนะฮะ ตั้ง พี ซี บี อย่างนี้ แล้วค่อยๆตัดในเบ้าอย่างนี้ นะฮะ ค่อยๆตัดไป ค่อยๆเขี่ยไป อย่าให้เข้ามือนะครับ ค่อยๆตัด ค่อยๆเล็ม ถ้าไม่อยากแกะออกมานะครับ อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่ง่ายนะ คือผมมาใช้ขั้นตอนนี้เนี่ย คือผมจะไม่แกะออกมา แต่ว่าผมจะใช้คัตเตอร์ ที่คมนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ใบเป็นสนิมนี่ เอาใบใหม่นะครับ ก็คือตัดค่อยๆตัด ค่อยๆตัด ค่อยๆ ค่อยๆเล็มนะครับ มันจะง่ายกว่าถอดออกมาทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ ค่อยๆทำอ่ะ อืม มันจะง่ายกว่าถอดออกมาเลยอะ เพราะถ้าถอดออกมา บางรุ่นที่เป็นรุ่น อันนี้พูดถึงรุ่นเก่าด้วย น่าจะยากนะ เพราะรุ่นเก่าผมยังไม่เคยลองนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบแผ่น พี ซี บี กันกับตัวนี้ อ่ะ แล้วมีเรื่องที่ผมอยากจะพูด อ่ะ อย่างหนึ่งนะ ก็คือ อย่างคีย์บอร์ดของผมเนี่ย มัน ไอ้สีขาวๆเนี่ย มันคือ ตัวที่เอาไว้รองรับเวลาเจ้า Stabilizer มันลงไปกระแทก นึกภาพออกไหม เวลาเรากด Space Bar หนักๆ เวลาเราสแปมคีย์บอร์ดหนักๆ เวลาเล่น Dead by Daylight ไง เวลาเรากดอ่า Space Bar เพื่ออุ้มเข้าตู้กระโดดหน้าต่างพับไม้อะไรก็แล้วแต่ เจ้าตัวตูดของเนี่ยครับ มันจะลงไปกระแทกกับแผ่น พี ซี บี นะฮะ แล้วมันจะทำให้เกิดเสียงดัง ดังประมาณนึง อ่า ผมก็เลยจะแก้ไขด้วยการใช้หน้ากากหมีนี้แก้ไข แก้ไขยังไง อันนี้ซื้อมาจาก ดี ไอ วาย เหมือนกันนะครับ เจ็ดบาท เดี๋ยวนะ มันเป็นแผ่นยางนะครับ มันเป็นเหมือนยางของเด็กอะเวลาการล้มอะซึ่งมันจะนิ่ม นิ่มระดับหนึ่งนะ อันเนี้ย ผมก็เลยจะมาว่าจะมาแปะตรงเนี้ย ให้มันซับเสียง work ไม่ work ยังไงก็ลองดูครับ ตัดหูก่อนนะครับ เผื่อไว้ใส่ ใช้แค่หูเดียวก็พอครับ เพราะมันนิดเดียวมันไม่เยอะ ลอกไปครับ ลอกไป นี่ดึงออกมา เจ็ดบาทนะครับ อย่าไปคิดเยอะ ดึงเลย เอาขาด ไม่เป็นไร ใช้ได้เหมือนกัน มา ตัดให้มันสวยๆหน่อย ที่มันเป็นเส้นตรงไป เส้นเดียวก็น่าจะพอนะ อ่า เสร็จแล้วผมจะเอาอันเนี้ย ติดกับกาวสองหน้าที่ให้เตรียมมาแต่แรกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ติดเสร็จแล้วนะฮะ โอเค ไป
ไป
อ่ะ พอเราแปะเสร็จแล้ว มันก็จะได้แบบนี้ นี่ เห็นปะ นี่ อันนี้คือคีย์บอร์ดของผมมันจะมีไอตัวจริงๆมันเป็นสีขาว เหมือนมัน มันทำมาเพื่อให้เราให้เราทำง่ายขึ้น เห็นไหมจะมีขาวๆข้างใต้ ซึ่งเป็นรอยอยู่ อ่ะ เราก็แปะให้ครบทุกตัวครับ นี่ มันจะหนาหน่อยเพราะว่ามันใหม่อะ มันฟูอยู่ ก็เดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆ พวก space bar ครับ จะกดบ่อย space bar backspace enter shift shift ตัวนี้จะบ่อยสุด เพราะจะเอาไว้ใช้วิ่ง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกับแผ่นตัวนี้ นี่ ที่เราลูปไว้ตอนแรก โอเค ไป แล้วก็น็อตมาขัน น็อตที่เราเก็บไว้ดีๆ อ่ะ อย่าให้หายนะ น็อตนี่แม่งเล็กจัดเลยเนี่ย ตรวจเช็คให้ดีก่อนไขนะครับ เพราะว่าถ้าผิดแล้วมันแก้ยาก มัน มันไม่ได้แก้ยาก มันแกะนาน <coughs> วิธี test ก็คือนี่หยิบ spacebar มาใส่ไปเลย แล้วกดดู ไง เงียบไหม เห็นปะ เนี่ย เห็นปะ
อืม
ก็มีเสียงบ้างเล็กน้อยครับ มันจะไม่มีเสียงมาเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เห็นปะ มันจะเงียบแบบเงียบเลย เดี๋ยวเราใส่เข้าไปมันจะเงียบลงไปอีกนะฮะ โอเค ถอดมาก่อน กูมีครับไปไกลๆก่อน ก็จัดให้ดีครับก่อนดันลงไปนะ จัดให้ดีครับใส่สายเข้าไป โอเค เข้าแล้ว ดันให้ดังแป๊กอะ กึก มันจะดังกึกอะ มันจะรู้สึกที่นิ้วเรานะ โอเค แล้วก็จัดดีๆ นี้ ยัดลงไป โอเคครับ หลังจากที่เรายัดอ่า ตัวฟองน้ำเข้าไปแล้ว เราก็ จริงๆ ถ้าจะให้แนะนำก็คือฉีกเป็นเส้นๆก็ได้ครับ แล้วค่อยใส่ มันจะง่ายกว่า เพราะว่าบางทีถ้าเราใส่แผ่นใหญ่ไปเงี้ย ถ้ามันหนาเกินเงี้ย การตัดมันอ่ะ มันยาก ยากมาก ก็คือจริงๆอ่ะ ของผมอ่ะ มันครึ่งหนึ่งอ่ะ มันก็ยังหนาไป ผมก็เลยเอาไปเหลามา เออ ไปฉีกๆมาให้มันเป็นเส้นเล็กๆแล้วเราก็ไถเข้าไป เพราะว่า ข้างในมันว่างครับ แต่มันว่างไม่มาก อืม โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ขันน็อตเข้าไปครับ ขันน็อตเหมือนเดิมครับ โอเค <coughs> อันนี้คือ เสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่ปุ่มนะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตัว space bar กันหน่อยดีกว่า ว่ามันจะดังไหม กดลงไปแน่นๆลอง test ปุ่มก่อนว่าติดไหม ลอง test อ่ะ enter ก็ได้อ่ะ เนี่ยมันก็เงียบเพราะว่าเราใส่ตัวสีชมพูตัวเนี้ยเนี่ย กันกันกระแทกกับแผ่น พี ซี บี ลงไปครับ เวลาเราสแปมคีย์บอร์ดหนักๆเนี่ย มันจะได้ไม่ดัง เดี๋ยวเราลอง test คีย์บอร์ดกันว่ามันติดไหม อยากรู้ว่าติดไม่ติดนะ แป๊บนึงนะครับ ลองเข้าเป็นตัว Steam แล้วกัน ลองกด Enter ดู อ่า ใช้ได้ ช่องค้นหา เว้น เว้นบรรทัดได้ไหม อ่า ได้ครับ ได้ ไม่มีผลอะไรนะ Backspace ลอง Backspace ดู Backspace ก็ทำนะ นี่ครับ อ่ะ อันนี้เอาขาคีย์บอร์ดขึ้น เดี๋ยวลองขาคีย์บอร์ดลงให้ดูว่ามันจะดังไหม นี่ครับ เสียงมันก็จะลดลงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีเลยนะ มันก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ไม่ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเลยนะ ถ้าจะให้เงียบขนาดนั้นก็กลับไปใช้แบบ Rubber Dome แบบเก่าครับ เนี่ย เวลาเราสแปมคีย์บอร์ดหนักๆเนี่ย ก็ดังแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบเงียบๆก็ต้องขยันอัดจาระบีลงไป ก็คือวิธีอัดจาระบีก็คืออย่างนี้ครับ นี่ สูงเข้ามาครับกล้อง นี่ ขี้ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมาครับ แล้วก็เอาจาระบีอัดเข้าไป ด้านนี้ จะมีด้าน ด้านตรงข้างหน้านะ มันจะมีรู ซึ่งเราสามารถอัดจาระบีลงมาได้เลยนะ นี่เห็นปะ เนี่ย เราสามารถอัดจาระบีลงไปได้ตรงด้านนี้ มันจะมีด้านนี้อยู่ อ่ะ แต่ผมว่าแค่นี้พอแล้ว เนี่ย ใส่ปุ่มลงไป ชึบ อ่ะ แสดงว่าปุ่มชิปติด ถ้าดังอย่างนี้ โอเค แล้วก็มาประกอบกันนะครับ เหมือนเดิม โอเคครับ คีย์บอร์ดเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะ แล้วก็ อย่าลืม test ปุ่มกันก่อนนะ test ปุ่มกันก่อนประกอบนะว่าแบบว่าปุ่มไหนมันติดไหม มันมีสวิตช์ตัวไหนหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าเพื่อนสงสัยก็อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะว่าอันนี้ทำยังไงพี่ อันนั้นทำยังไง นี่ทำยังไง นี่หาจากไหน อันนี้ใช้อะไรนะครับ ก็การจะเรียกว่า mod มันก็ไม่ได้นะ แต่ก็อย่าลืมนะ ถ้าแกะอย่างนี้แล้วอ่ะ มัน ประกันมันหลุดนะ ถ้าสำหรับคนที่แบบว่า อยากทำมั่งอยากอะไรมั่ง แต่แบบคีย์บอร์ดมันแพงอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยแนะนำนะ ใช่ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอจบเพียงนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ